ชายคนหนึ่งครับเดินผ่านปางช้างแห่งหนึ่งครับ แล้วก็ไปเจอกับโขลงช้างกลุ่มหนึ่งครับ ซึ่งโขลงช้างกลุ่มนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในกรงครับ แล้วก็ไม่มีโซ่ล่ามแต่อย่างใดครับ มีเพียงเชือกเส้นเล็กๆเท่านั้นครับที่มัดอยู่ที่ตัวมันครับ ชายคนนี้เลยเกิดข้อสงสัยครับว่าช้างตัวโตขนาดนี้เชือกอันกระจ้อยล่อย แต่ทำไมพวกมันไม่คิดจะทำอะไรบ้างเลย ยืนให้เขาล่ามไว้อยู่อย่างนั้น โดยความอยากรู้ก็เลยไปถามควานช้างที่บริเวณนั้นว่าทำไมช้างมันมัวแต่ยืนเฉย ไม่คิดจะหนีบ้างเล่า ควานช้างจึงตอบกลับไปว่า เมื่อตอนมันยังเด็ก มันก็ถูกมัดเชือกแบบนี้แหละ เชือกเส้นเล็กๆที่คุณเห็นนั่นแหละ แม้ต่อมาตัวมันจะโตขึ้น แต่เชือกบางๆเส้นนี้ก็ยังคงมัดมันไว้อยู่ทำให้พวกมันไม่คิดที่จะหนีไปไหน เพราะใจพวกมันเชื่อไปแล้วว่าเชือกเส้นบางๆเส้นนี้ทำให้พวกมันหนีไปไหนไม่ได้ เหตุผลเดียวที่ช้างมันไม่หนีไปไหน เพราะมันเชื่อว่าไม่มีทางเป็นไปได้ที่มันจะหนีออกมา ข้อคิดในเรื่องนี้นะครับว่าไม่สำคัญว่าปัญหาเนี่ยจะกีดกันเหนี่ยวรั้งคุณไว้มากหรือน้อยเพียงไหนครับ จงก้าวเดินต่อไปด้วยความเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำและความเชื่อก็เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในการบรรลุเป้าหมายเช่นกัน